สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่ผมคุณเบียร์ในช่อง บัง สาม Gamer นะครับก็วันนี้ผมจะมาอ่าสอนใช้คำสั่ง scoreboard นะครับก็คราวที่แล้วที่ผมสอนไปเนี่ยผมสอนใน Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหก ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันอัปเดตเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเจ็ด แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกมาว่าแบบเออมันใช้ไม่ได้อะไรอย่างงี้นะก็ ผมก็ผมคิดว่าน่าจะเขียนผิดนะเพราะว่าเอาจริงผมรู้สึกว่ามันมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะไม่เป็นไรแต่ว่าผมจะมาใช้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็เอาให้ละเอียดกว่าเดิมอีกนะครับคือจะพิมพ์ให้ดูเลยนะฮะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะว่าทำยังไงนะครับอ่ะโอเคก็ไปดูกันเลย ขั้นแรกนะครับก็ให้คุณกดเข้าไปที่ช่องแชทเลยนะครับ ตรงนี้ แป๊บนะครับนี่ตรงนี้ข้างๆตุ่ม stop นะครับกดเข้าไป หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับแถบตรงนี้เห็นปะคลิกไปตรงแถบตรงนี้ ปึ๊บ แล้วพิมพ์คำว่าทับเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า S C นะครับ O R เนี่ยครับมันจะขึ้นแล้วนะครับอย่างนี้ให้เราพิมพ์ตามตรงนี้เลยเห็นปะเนี่ยตรงนี้ นะครับ R E B O A R D แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นวรรค O B แล้วก็ J นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ E C นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้เห็นปะ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยนะครับ T I V E S นะครับพิมพ์แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นวรรค A D D นะครับ นี่ A D D แค่นี้พอนะ แล้วก็เป็นวรรค T E S T แบบนี้นะครับ แล้วก็วรรค D U M M Y นะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นก็เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ scoreboard ที่คุณต้องการจะตั้งเข้าไปนะครับ คือคุณตั้งว่าชื่อว่าอะไรจะใส่ใส่เป็นชื่อคุณ เป็นชื่อ map เป็นชื่อ เป็น money เป็นอะไรแล้วแต่คุณเลยนะครับ ซึ่ง มันแล้วแต่แล้วจะเขียนอะไรก็ได้นะครับ ผมจะเขียนว่า money แล้วกันนะ M O N E Y อย่างนี้นะครับ money แล้วก็จริงๆเขียนอย่างนี้ แล้วกดถัดไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าผมจะใส่สีให้มันด้วยนะ เพราะผมมีแป้นพิมพ์พิเศษนะ มันสามารถใส่สีได้นะครับ นี่ นะครับ ซึ่งผมเคยสอนมานะ ใครที่อยากจะใส่สีก็สามารถไปดูกันได้นะ ผมเคยสอนไปแล้ว นี่นะเห็นไหมสีมันจะสวยขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งคือห้ามเว้นวรรคนะครับอ่ะสมมุติว่าผมจะเขียนว่า money สามศูนย์สามนี้ใช่ไหม ถ้าผมเว้นวรรคอย่างนี้ เว้นวรรค ขออนุญาตใส่สีด้วยอ่ะแถมฮะ สามศูนย์สามแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้แล้วกดใช้คำสั่งไปดูนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเว้นวรรคนะครับ ผมขอคัดลอกไว้ก่อนนะผมผมต้องพิมพ์ใหม่ โอเค ปุ๊บ นี่นะครับ ขึ้นเป็นสีแดงนะครับ มันจะเขียนว่า error เลยนะ เห็นไหมใช้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นห้ามเว้นวรรคนะครับ อันนี้จำเป็นมากนะ คือบางคนไปคิดเออเดี๋ยวเราเว้นวรรคดีกว่า มันแบบมันดูสวยกว่านะครับ ไม่ได้นะครับ ห้ามเว้นวรรคเด็ดขาด ไม่งั้นนี่มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับผมใช้ดูทีนึง เห็นจะชัดเลยนะครับ ถ้าเราเว้นวรรคมันจะเป็นแบบนี้ นี่นะนะผมเว้นวรรคนะ มันนี่เว้นวรรคสามสามนะครับดูปุ๊บ นี่นะครับขึ้น error เลยนะ เพราะฉะนั้นห้ามเว้นวรรคนะครับแต่ผมจะลองทำให้ไม่เว้นวรรคให้ดูนะครับ เขียนเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลยนะ เหมือนที่ผมสอนเลย แต่คราวนี้ผมจะไม่เว้นวรรคนะ นี่นะครับผมให้มันติดกันแล้วนะ นี่นะครับทับ scoreboard objective at test d u m m y แล้วก็เขียนว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ห้ามเว้นวรรคผมเขียนว่า money สามศูนย์สามไปนะครับ อ่ะก็กด run เลยนะครับปุ๊บ นี่นะมันก็จะเขียนว่า add new scoreboard test นะครับ นี่ตรงนี้ อ่านถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ อ่ะหลังจากนั้นก็ต้องใช้คำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อให้มันโชว์มาตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค ก็ไปดูกันนะว่าต้องพิมพ์ยังไงนะครับ โอเคนะก็เริ่มพิมพ์มาเลยนะครับ ก็กดตรงช่องแชทเช่นเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะ แล้วเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ พิมพ์ทับ scoreboard เหมือนเดิมนะครับ S C O R R E B O A R D แบบนี้นะครับ พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ objective เหมือนเดิมนะครับ A B J แบบนี้นะครับ E C T I แล้วก็ V E S นะครับแบบนี้ objective นะครับ แล้วก็ S E T นะแบบนี้นะครับ D I อย่างนี้นะครับ แล้วก็ S P L เอ้ย P L A Y แบบนี้ครับ สังเกตว่ามันจะพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเราจะทำให้มันโชว์นะครับ เราไปเลยนะ โอเคมาต่อกันเลยนะครับ ก็ตัวนี้จะทำให้มันโชว์นะ เป็น scoreboard objective เหมือนเดิม แล้วตรงนี้ก็เขียนเหมือนผมไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เว้นวรรค ทีนี้นะครับ มันจะมี สาม ตัวเลือกนะครับ สังเกตตรงนี้มี สาม อันนะครับ อันบนสุดเนี่ยน่าจะเป็น อ่า น่าจะเป็นบนหัวเรามั้งครับ อันนี้น่าจะเป็นตรง อันที่สองป่ะ อันที่หนึ่งน่ามันน่าจะโชว์บนหัวเรามั้ง ผมจำไม่ผิดนะ ผมไม่ค่อยได้ใช้นะอันนี้ ส่วนอันนี้น่าจะโชว์ตรงใต้ชื่อเราเวลากดปุ่ม stop นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย อันที่เราใช้บ่อยที่สุดคือโชว์ตรงเนี้ย โชว์ตรงข้างๆหน้าจอตรงเนี้ยไอ้บ้านที่ผมเอาแอปเกมวนๆๆๆอยู่ ซึ่งผมจะเอาอันล่างสุดครับ ก็คืออันที่มันโชว์ตรงเนี้ย นี่ครับเนี่ยตรงเนี้ย เออ นะครับ ตรงนี้แหละ ผมจะเอาอันนี้นะครับ ก็เขียนไปนะครับ อันล่างสุดก็คือ S I E E B แล้วก็ A R แบบนี้นะครับ แล้วก็วรรค T E S T แบบนี้นะครับ แล้วกด run ได้เลยนะฮะ แล้วผมขอคัดลอกคำสั่งไว้ด้วยนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ พิมพ์ตามผมเป๊ะๆเลยนะแบบนี้นะครับ แล้วก็กด run ได้เลยตรงนี้ ปุ๊บ นี่นะครับ โชว์แล้ว money สามสาม แค่นี้นะครับ ก็ได้แล้วนะ ก็ที่ผมบอกว่ามันมีตัวเลือกสามอันตรงนี้ ขอเจาะลึกนิดนึงนะ อันนี้จะเจาะลึกหน่อย เห็นปะนี่ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มีตัวเลือกสามอัน อันบนสุดบนหัวคือตรงไหน อันบนสุดตรงหัวก็คืออาจจะอยู่บนหัวเราแบบ เนี่ยบนหัวเราอะเข้าใจปะเออ แต่เราไม่สามารถมองเห็นเองได้นะ คนอื่นจะเห็นได้นะครับ แต่ว่าคือแบบเราไม่สามารถมองหัวตัวเองได้ไง มันก็เลยไม่เห็นนะครับ ส่วนอีกอันนึง อันที่เป็นอันที่สอง อันนี้คือผมทำ อ่า ตามความจำมาแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้นะรูปแบบพวกเนี้ย ผมเคยใช้แต่เนี่ยไออันตรงตรงนี้อย่างเดียวนะ ส่วนอันที่สองนะคำว่า L I S T ตรงนี้มาอันที่สองเนี่ย น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดถูก stop ใช่ไหม มันน่าจะอยู่ใต้ชื่อเรามั้ง มันจะโชว์ scoreboard ใต้ชื่อเรามั้งครับ อันที่สองนะ ส่วนอันสุดท้ายก็คืออันที่เราใช้เลยนะฮะ อันสุดท้ายเนี่ยนะครับ อันนี้ที่เราใช้ก็คืออันที่เราใช้เลยนะที่มันโชว์ตรงเนี้ย นะครับ ก็ประมาณนี้แค่นี้ก็โชว์แล้ว ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็คือได้แล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราจะสอนเพิ่มเงินให้กับตัวเองนะครับ เพิ่มยังไง โอเค แล้วเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเพิ่มยังไงนะ โอเคนะครับ ก็ผมจะสอนพื้นฐานก็คือเพิ่มเงินกับลดเงินก่อนนะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากจะทำเป็นแบบอ่าพวกระบบซื้อของนี่ก็มาคอมเมนต์บอกผมอีกทีนะผมจะช่วยสอนให้อีกทีนึงนะครับ หรือว่าจะลองกลับไปดูในคลิปเก่าก็ได้นะผมว่าอ่าจะเริ่มเข้าใจแล้วก็ไปใช้ในคลิปเก่าได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เข้าใจจริงๆเดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนละเอียดแบบระบบซื้อของอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะโอเคแต่ตอนนี้ผมจะมาสอน basic ง่ายๆคือเพิ่มเงินกับลดเงินก่อนนะอันนี้คือยังไงก็ต้องรู้นะจะใช้คำสั่ง scoreboard โอเคกดตรงช่องแชทที่เดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์ทับ scoreboard เช่นเคยนะครับ เหมือนเดิมเลย ทับ S C O R E B แล้วก็ O A R D แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เว้นวรรค P L อันนี้จะไม่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้จะเป็น object type คือ O B J แบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้จะเป็น player นะครับ พิมพ์ว่า P L A Y นะครับ แล้วก็ E R แบบนี้ E R P L A Y E R แบบนี้นะครับ แล้วก็ S ด้วยนะครับ เติม S เข้าไปด้วยโอ้แป้นพิมพ์ผมมันจะแหลกๆนิดนึงนะ ขออภัย นี่ไง มันเริ่มมั่วแล้วนะแป้นพิมพ์ผม โอ้ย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 โอ้โห ก็จะมา อ่ะโอเค เขียนว่าทับ scoreboard players แบบนี้นะครับ อ่านถูกไหม น่าจะถูกนะ แล้วก็เว้นวรรค A D D นะ แบบนี้สับเพิ่มเงินก็ให้เขียนว่า A D D นะ แล้วก็เว้นวรรค อ่า ผู้เล่นที่ใกล้ที่สุดหรือว่าตัวเรานะครับ ก็คือ at p นั่นเอง ถ้าจะเขียนว่า at s นี่คือเวลาใช้ในคำสั่งช่องแชทก็คือจะเป็นตัวเราคนเดียวเลยนะครับ หรือจะเขียนชื่อเราไปก็ได้นะครับ ชื่อผมคือ entity สองสามเจ็ดเจ็ดนะ ถ้าเราเขียนชื่อเรานะเราจะได้คนเดียวนะครับ ซึ่งผมจะเขียนว่า at p แล้วกันนะ at p เนี่ยคือกำลังดีสุดแล้ว เพราะจะใช้ในคอมมาอะไรจะสะดวกด้วยนะครับ แล้วก็เว้นวรรค T E S T นะครับ แล้วก็จำเงินจำนวนเงินที่คุณต้องการ ผมเอาเป็นหนึ่งร้อยแล้วกันนะ ง่ายๆนะครับ ทับ scoreboard player at add ก็คือ at นะครับ แล้วก็ at p test นะครับ t e s t แล้วก็หนึ่งร้อยบาท ทีนี้นะผมขอคัดลอกไว้นะ เพราะผมขี้เกียจพิมพ์ใหม่ อ่าโอเค แล้วก็กดถัดไปนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ entity สามสาม entity สามสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งร้อยบาทนะก็คือผมได้เงินหนึ่งร้อยบาทแล้ว ถ้าผมใช้อีกครั้งหนึ่งดูนะครับอันนี้ผมขอเพิ่มเงินเป็นห้าร้อยบาทแล้วกันนะห้าศูนย์ศูนย์อย่างนี้ใช้เงินปุ๊บ นี่นะครับเงินก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่เราเลยนะ ก็ตามนี้นะครับ นี่นะครับ เพิ่มหนึ่งร้อยบาทปุ๊บ ก็กลายเป็นเจ็ดร้อยนะครับ ส่วนวิธีการลดเงินทำยังไง วิธีการลดเงินพิมพ์เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ได้แค่เราเปลี่ยนตรง add นะครับ ดูนะครับ นี่ตรงนี้ พิมพ์เหมือนเดิมเลยใช่ไหมแต่เราเปลี่ยนตรงคำว่า add นะครับ ตรงนี้ ลบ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 เขียนคำว่า add เป็น remove นะครับ นี่ตรงนี้ remove เห็นปะเนี่ย remove m o v e แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นวรรค at p เว้นวรรค t e s t แบบนี้นะครับ remove ก็คือลดนะ แล้วก็เราจะให้มันลบเงินเท่าไหร่แล้วก็ใส่ไปนะสมมุติเขียนว่าลบหนึ่งร้อย ลองดูเถอะ ถ้าลบหนึ่งร้อยนะปุ๊บ ผมเหลือหกร้อยถ้าผมลบอีกทีหนึ่ง ถ้าผมลบอีกทีหนึ่งอะจะเหลือเท่าไหร่ ลบอีกทีหนึ่งผมก็เหลือห้าร้อยนะเพราะเมื่อกี้หกร้อยนี่ก็เหลือห้าร้อยนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติผมใส่เป็นลบห้าร้อยล่ะ มันก็จะเหลือศูนย์บาทนะครับดูนะ เมื่อกี้ผมมีเงินเหลือห้าร้อยบาทใช่ไหมผมใส่เป็น ห้าร้อยพอดีปุ๊บ เงินผมก็จะศูนย์บาทนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการใช้คำสั่ง scoreboard เงินนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ ก็ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่โอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงนี้กันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายก็เป็นการเติมเต็มแล้วก็บอกแบบละเอียดละเอียดมากเลยนะครับ โอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ